이, 다,
ประธาน
은, 는,
หัวข้อ
을, 를,
กรรม
에,
สถานที่ เวลา
에서,
สถานที่ที่เกิดการกระทำ
와, 화,
และใช้กับคำนาม
하고,
และกับ
이, 랑,
กับ และ ภาษาพูด
의,
ของ
아요, 어요,
ผันกริยารูปสุภาพ ปัจจุบัน
았어요, 었어요,
รูปอดีต
으, 리을 거예요,
รูปอนาคต
고 있다,
กำลังทำ
으,
ที่ ซึ่ง ขยายคำนาม อดีต
는,
ที่ ซึ่ง ขยายคำนาม ปัจจุบัน
니은,
ที่ ซึ่ง ขยายคำนาม อนาคต
으, 세요,
กรุณา
지 마세요,
ห้าม
아, 어주세요,
ช่วยกรุณา
지 말아주세요,
กรุณาอย่า
안,
ไม่
못,
ไม่สามารถ
지 않다,
ไม่ ทางการ
지 못하다,
ไม่สามารถ ทางการ
보다,
กว่า
중에서,
ในบรรดา
이, 나,
หรือ ประมาณ
아서, 어서,
เพราะว่า แล้วก็
으, 니까,
เพราะว่า เน้นเหตุผล
면, 으면,
ถ้า
기 때문에,
เพราะว่า
지만,
แต่
고,
และ
그래서,
ดังนั้น
그런데,
แต่ แล้วก็
그렇지만,
แต่ว่า
그러니까,
เพราะฉะนั้น
하지만,
แต่
고 나서,
แล้วจึง
려고 하다,
ตั้งใจจะ
으, 러 가다, 오다,
ไป มาเพื่อ
마다,
ทุก
동안,
ช่วงเวลา
전에,
ก่อน
후에,
หลังจาก
때,
ตอน
자주,
บ่อย
가끔,
บางครั้ง
항상,
เสมอ
지금,
ตอนนี้
밖에
นอกจาก ไม่มี
또
ก็ ด้วย
만
เท่านั้น
같이.
เหมือนกับ ด้วยกัน